เกม pubg mobile จะลื่นขึ้นเร็วขึ้น ถ้าทำดังต่อไปนี้ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับ แล้วเกิดปัญหาการแลคเครื่องช้าเครื่องอืดนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ครูหนึ่งจะแนะนำทั้งเครื่องรุ่นเก่าแล้วก็เครื่องรุ่นใหม่ด้วยนะครับ เรามาเริ่มทำการติดตั้งแอปทั้ง 3 ตัวก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ TuneUp Utility for Android หรือไงลิงก์ดาวน์โหลดครูหนึ่งจะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้ว กดไปที่รูปแว่นขยายครับ ให้พิมพ์ตามนี้ครับ Q App Close all apps running ตามนี้นะครับ เดี๋ยวไงลิงก์ดาวน์โหลดครูหนึ่งจะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดรูปแว่นขยายครับ แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ GFX Tool for PUBG Game Launcher and Optimizer ตามนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงลิงก์ดาวน์โหลดครูหนึ่งจะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จทั้ง 3 แอปแล้วกดปุ่ม Home ออกมาได้เลยครับ ตอนนี้เราได้แอปพลิเคชันมาทั้งหมด 3 ตัวแล้วนะครับ ตามนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเซตการตั้งค่าทีละแอปกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ Android Tune Up ไปกดที่ Optimize จะมีโฆษณาเกิดขึ้นนะครับ กดกากบาทมุมซ้ายบนครับ หลังจากนั้นไปที่แถบด้านล่างครับ จะมีอุณหภูมิอยู่ กดไปที่อุณหภูมิครับ ตัวนี้เขาจะแก้ปัญหาในเรื่องของความร้อนในมือถือเรานะครับ ไปกดที่ Cool Down เพื่อทำการลดอุณหภูมิลงนะครับ จากแอปต่างๆที่มันเคยทำงานอยู่นะครับ เขาก็จะเคลียร์ตรงนั้นออกไปให้เรานะครับ ในหน้านี้จะเป็นโฆษณานะครับ หลังจากนั้นเราไปกดกากบาทปิดไปครับ ไปที่แถบด้านล่างครับ ไปที่รูปถังขยะ กด Clean จะมีโฆษณาเกิดขึ้นอีกนะครับ รอให้ตัวเลขโฆษณาเขานับครบก่อนนะครับ หลังจากนั้นเขาจะโชว์กากบาทขึ้นมา ให้เราปรากฏกากบาทครับ ทีนี้เราทำครบทั้งหมดตามนี้แล้วนะครับ ยังมีอีกฟังก์ชันเมนูหนึ่งนะครับ ที่ครูหนึ่งไม่ได้บอกไว้ก็คือ ฟังก์ชันประหยัดแบตเตอรี่ตามนี้ครับ ถ้าท่านผู้ชมต้องการจะให้เครื่องเราประหยัดแบตเตอรี่นะครับ เราก็เลือกตามโหมดนี้ได้เลยนะครับ Normal Mode Save Mode นะครับ หรือว่า Power Save ตามนี้นะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกปุ๊บนะครับ อย่างกรณีเราเป็นการเซตการตั้งค่าเพื่อไปเล่นเกมเนี่ย เดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแลคได้ ครูหนึ่งก็เลยไม่ได้แนะนำให้เข้าใช้โหมดตามนี้นะครับ ให้เลือกแค่ 3 โหมดตามนี้ทั้งหมดนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ กดปัดแอปนี้ทิ้งไปได้เลยครับ ปัดออกไปเลยนะครับ ปัดออกไปทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่เราปัดแอปทิ้งไปทั้งหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วให้เราทำการรีสตาร์ทโทรศัพท์มือถือเราซะก่อนนะครับ ถ้าใครไม่มีปุ่มรีสตาร์ทก็ให้ปิดมือถือแล้วเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ กดรีสตาร์ทก่อนครับ ปิดและเปิดเครื่องใหม่ ในคลิปนี้อาจจะใช้เวลายาวนานในการเซตการตั้งค่าสักหน่อยนะครับ แต่รับรองว่าคุ้มค่ามากๆครับสำหรับคนที่ เล่นเกมบนมือถือแล้วมันแลคนะครับ โดยเฉพาะ pubg Mobile เนี่ย ช่วยได้มากๆจริงๆครับ ครูหนึ่งได้ทดลองและทดสอบมานานพอสมควรแล้วนะครับ จึงได้ทำคลิปมาแนะนำให้กับทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้มือถือสเปคที่มันต่ำหรือว่ามือถือสเปคสูงก็ตาม สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่โทรศัพท์มือถือเรารีสตาร์ทเสร็จขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปทำการเซตการตั้งค่าแอปตัวที่ 2 กันครับ ไปที่ Q App ไปที่ปุ่ม Play ตัวนี้ครับ กดเข้าไป กดแสดงการตั้งค่า เขาจะเด้งไปที่หน้าการตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเรานะครับ ดังนั้นให้เราไปโยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น on ครับ แบบนี้ เพื่ออนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงของแอปตัวนี้นะครับ หลังจากนี้แล้วกดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป จะกลับมาที่ตัวแอปนะครับ ให้เราไปกดที่ปุ่ม Play ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับ กดไปที่แสดงการตั้งค่า ให้เราไปที่บริการที่ติดตั้ง จะเจอ Q App ตัวนี้ครับ มันถูกปิดอยู่ ให้เรากด เพื่อทำการเปิดครับ กดโยกสวิตช์ให้เป็น on กดอนุญาต แบบนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไปครับ จะกลับมาที่แอปของเรานะครับ เมื่อเราอนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึง 2 ขั้นตอนไปแล้วนะครับ หลังจากที่เรากดปุ่ม Play ตัวนี้ไปแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วให้เราเลื่อนขึ้นไปครับ ไปกดที่เครื่องหมายบวกครับ ในหน้านี้เขาจะให้เราเลือกแอปที่เราใช้งานนะครับ ท่านผู้ชมใช้งานแอปตัวไหนบ้างนะครับ ให้เลือกเอาไว้นะครับ ในที่นี้เครื่องของหนึ่งนะครับ ก็จะใช้ แอปตัวบันทึกหน้าจอ เลื่อนขึ้นไปครับ แอป Android Tune Up เลือกตามของครูหนึ่งได้เลยนะครับ แอป GFX Tool ที่พลาดไม่ได้ครับ พระเอกของเรา pubg mobile ตามนี้นะครับ ตัวนี้เราเลือกไว้เพื่อยกเว้นเขาจะไม่ปิดการทำงานอยู่เบื้องหลังของแอปเหล่านี้นะครับ ซึ่งแอปเหล่านี้แหละจะมาช่วยเสริมให้ pubg mobile ของเราเร็วแรงยิ่งขึ้นโดยที่ไม่แลคเลยนะครับ เมื่อเลือกตามนี้แล้วนะครับ กดตกลง เราก็จะได้มาตามนี้ครับ ทั้งหมด 4 แอป ถ้าใครไม่ได้มีการบันทึกหน้าจอในขณะเล่นเกม ก็เอาออกไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเลือกแบบครูหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ตัวหลักๆที่เราใช้แน่นอนก็คือ Android Tune Up GF Tool นะครับ แล้วก็ pubg mobile ก็จะได้ทั้งหมดตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ เราก็เลื่อน ไปกดที่ปุ่ม Play เขาจะทำการปิดแอปที่อยู่นอกเหนือจากตัวที่เราเลือกไว้ทั้งหมดครับ ไม่ให้เขา มาทำงานซ้อนเราในขณะที่เราเล่นเกมอยู่นะครับ ในขณะนี้เราก็รอให้เขาทำการปิดให้เรียบร้อยทั้งหมดก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครซื้อแบบโปรนะครับ จะสามารถปิดแอประบบได้ด้วยนะครับ มันก็จะปิดให้ด้วยเลย แต่ใช้แบบก็ถือว่าลื่นพอสมควรเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้อยากให้ทุกคนทดลองใช้แบบฟรีกันไปก่อนนะครับ เรายังไม่ต้องเสียตังค์ครับ ไม่อยากให้เสียตังค์ เมื่อทำตามนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วกดออกมาครับ เราจะไปทำการเซตการตั้งค่าแอปตัวที่ 3 กันครับ ไปที่ GFX Tool กดอนุญาต ให้ไปที่ด้านบนครับ ไปกดเลือกตรงนี้ครับ 1.0x Global กดเลือก จะมีโฆษณานะครับ รอให้โฆษณาเขาวิ่งเสร็จก่อน หลังจากนั้นกดกากบาทครับ ช่วงแรกนะครับ ครูหนึ่งจะแนะนำวิธีการเซตการตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือที่มีแรมแค่2จิก3จิกส่วนใครที่มีแรม4-6จิกขึ้นไปดูในช่วงท้ายนะครับ ให้เซตดังนี้ Resolution กดเลือกไปที่ 768 คูณ 432 ตามนี้นะครับ กราฟิก ให้เราเลือก Smooth ตัวต่อมาครับ FPS ให้เรากดเลือก 30 ตัวต่อมาเลือกเป็น Disable ตัวต่อมาครับ Style ให้เราเลือกเป็น Colorful ตัวนี้เลือกเป็น Low ครับ ตัวนี้เราไม่เลือก ไม่เลือก ไม่เลือกนะครับ เลื่อนขึ้นไป Texture Quality เลือกเป็น Low ครับ Effect Quality เลือกเป็น Low Improvement for Effect เลือกเป็น Low ครับ Object เลือกเป็น Low Foliage เลือกเป็น Low Color Format เลือกเป็น 32 บิต Detail Mode เลือกเป็น Low เลื่อนขึ้นไปครับ มาที่ Light Effect เลือกเป็น Disable แล้วก็มาที่ Graphic API เลือกเป็น Default GPU Optimize Disable Sound Quality เลือกเป็น Default Save Control เลือกเป็น Enable เมื่อเซตการตั้งค่าตามนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วกด Accept จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับ ให้เรากดกากบาท หลังจากนี้แล้วกด Run Game เขาก็จะเด้งเข้าไปที่หน้าเกม pubg mobile ของเราครับ เขาจะเปิดเกมให้เราทันที วิธีนี้จะเป็นวิธีการเซตการตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือที่เป็นสเปคต่ำๆนะครับ ก็คือสเปคแรมไม่เกิน2จิกนั่นเองนะครับ ให้เซตตามนี้นะครับ จะช่วยได้มือถือของเราจะไม่แลคอีกต่อไปในขณะที่เราเล่นเกม pubg mobile นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนที่ใช้แรม4จิก6จิกขึ้นไปนะครับ ว่าจะเซตยังไงนั้นไปดูกันต่อเลยครับ ให้ไปที่ GFX Tool เปิดตัวแอปขึ้นมานะครับ ให้เราไปด้านบนครับ แล้วไปติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้เหมือนเดิมครับ 1.0.x Global ตัวนี้ครับ เลือก จะมีโฆษณาเกิดขึ้น รอนิดนึงครับ หลังจากนั้นกดกากบาท ไปที่ตัวแรกครับ เลือก 1280 ครับ ตัวต่อมา Smooth Resolution เลือก 1280 ตัวต่อมา Graphic เลือกเป็น Smooth ตัวต่อมาครับ FPS เลือกเป็น 60 Anti เลือก Disable Style เลือก Colorful Rendering Quality เลือก Low เลื่อนขึ้นไปครับ Import เลือก Low ตัวนี้เลือกเหมือนเดิมมาที่ Object เลือก Default Color เลือก Default Color Format เลือก Default Detail Mode เลือกเป็น Default Light Effect Disable Graphic API เลือก Vulkan ตามนี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่ GPU Optimization เลือก Disable Sound Quality เลือก Ultra Save Control เลือก Enable เมื่อเซตการตั้งค่าตามนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วให้กด Accept มีโฆษณาเกิดขึ้นนะครับรอให้โฆษณา วิ่งเสร็จก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดกากบาท เมื่อเราพร้อมที่เราจะเล่นเกมแล้ว เราก็กด Run Game เพียงเท่านี้เราก็สามารถ เล่นเกมของเราได้อย่างลื่นขึ้นเร็วขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ก็ให้เซตตามนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มีเพียงเท่านี้เองครับ เดี๋ยวครูหนึ่งออกไปก่อน ทีนี้หลายคนคงจะสงสัยว่า อ้าว แล้วอย่างนี้เมื่อเราเซตเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องเซตแบบนี้อีกไหม ไม่ต้องเซตแล้วนะครับ เราทำแค่นี้ครั้งเดียวพอนะครับ ในทุกๆ ครั้งที่เราจะเล่นเกม เราจะต้องเข้าไปที่ตัวนี้ก่อน Android Tune Up ตัวนี้ครับ เข้าไปแล้วก็ไปทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำไว้ข้างต้น หลังจากนั้นแล้วปัดแอปตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับ เมื่อปัดแอปตัวนี้ออกไปเสร็จแล้วนะครับ เจ้าตัว Q App ตัวนี้ไม่ต้องเซตอะไรแล้วครับ ให้เราไปที่ GFX Tool ได้เลยนะครับ เวลาจะเล่นเกม กดไปที่ GFX Tool พอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ ให้เราไปติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ 1.1 x Global กดเลือก รอให้โฆษณาขึ้นจบแป๊บหนึ่ง แล้วกดกากบาท จะเห็นว่า เมื่อเราเซตการตั้งค่าไว้คราวที่แล้วครับ หลังจากที่ครูหนึ่งให้กด Accept แล้วก็กด Run Game แล้วเนี่ย ตัวโทรศัพท์มือถือเราจะเซตการตั้งค่าล่าสุดที่เราเซตเอาไว้อยู่แล้ว เห็นไหมครับ ล่าสุดของครูหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ใช้สเปคแรม 4-6 จิกนะครับ ก็ตามนี้นะครับ นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตามนี้ครับ เดี๋ยวยังไงครูหนึ่งทำภาพเอาไว้ด้านหลังท้ายคลิปนี้ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากจะดู แบบนิ่งๆนะครับ แล้วก็เซตปรับตามที่ครูหนึ่งแนะนำนะครับ ก็ให้ดูตามนั้นกันนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะใส่ไว้ให้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด Accept แล้วก็กด Run เกม PUBG ของเราได้เลยครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้ pubg mobile ของเราก็กลับมาลื่นขึ้นเร็วขึ้นแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ